ครับเนื่องจากว่าเราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้นะครับ เทคโนโลยีมีส่วนเกี่ยวข้องในการเรียกว่าทำธุรกิจอย่างมากนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยก่อให้เกิด disruption นะครับ ในส่วนของ อาชีพของการทำบัญชีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นการจัดงานในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำให้ผู้ประกอบอาชีพบัญชี หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบัญชีเนี่ยสามารถที่จะรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง รู้ถึงพัฒนาการของเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่กำลังเข้ามาและมีผลต่อการทำงานหรือการประกอบกิจการ การ disruption เนี่ยนะครับสามารถเกิดได้ในทุกแห่งทุกที่นะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้การศึกษา แล้วก็การเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการมีส่วนร่วมเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง สามารถพัฒนาธุรกิจเพื่อตอบสนอง เทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เข้ามา แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเรียกว่ายืนยง survive ในการทำธุรกิจต่อไปได้ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมพูดบ่อยมากที่สุดนะครับคือ winners thinking ก็คือเขาคิดว่ามันยากแต่มันเป็นไปได้ สวัสดีครับผมวิเชษฐ์ตันติวานิชนะครับเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับด้านธุรกิจและการลงทุนของ เท็ด Fund กระทรวงอวนะครับ ผมคิดว่าในลักษณะของการทำองค์กรในปัจจุบันนี้นะมันต้องมีสี่คนในองค์กรนะคนหนึ่งคือนักคิดคนที่สองนี่คือนักบริหารจัดการ back office คนที่สามคือนักปฏิบัตินักสร้างคนที่สี่เนี่ยนักสื่อสารเชื่อมโยงถ้าเรามีสี่นักเนี่ยอยู่ในบริษัทนะฮะครบๆหน่อยนะอย่าไปมีด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยโอกาสที่มีความสำเร็จในองค์กรก็จะสูงมาก โอ้ networking นี่ work มากในเมืองไทยเมืองไทยเขาพูดกันตลอดว่า know who ไม่ใช่ know how คำว่า networking ก็คือว่ามันต้องเอาของที่มัน work อ่ะมันมาเน็ตกันคนรุ่นเล็กต้องรู้จักคนรุ่นใหญ่คนรุ่นใหญ่ต้องลงมารู้จักคนรุ่นเล็กแล้วก็คนรุ่นตรงกลางเนี่ยหนักหน่อยก็คือต้องรู้จักทั้งบนทั้งล่างทั้งซ้ายทั้งขวาแต่ว่าคนที่มีความเก่งที่สุดไม่ใช่ให้รู้จักคือต้องสามารถที่จะนำเอาทั้งหมดเนี่ยมัน netting กันได้ คำนี้จะเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากในสิบปีนี้นะฮะคือคำว่า collaboration และมีการบทขยี้ตามมาเรียกว่า crush เราเห็นอกเห็นใจกันมากแล้วตอนนี้นะครับเลิกแข่งกันดีกว่าเรามา collaborate กันต่อไปนี้การแข่งขันกันต่างคนต่างมีอะไรไม่มีแล้วอันไหนที่ร่วมกันได้ควรร่วมกันแข่งกันในทาง front ทาง marketing back office ร่วมกัน ก็เมื่อกี้ที่บอกนะฮะองค์กรถ้ามันมีคนสี่ประเภทมันก็ต้องทำงานด้วยกันอยู่แล้วการที่มีแพลตฟอร์มเนี่ยมันสามารถทำให้เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า one to many ก็คือเราหนึ่งคนเนี่ยสามารถ approach คนได้ทีหนึ่งเป็นล้านเลย สิ่งหนึ่งที่ผมพูดบ่อยมากที่สุดนะครับคือ winners thinking ก็คือเขาคิดว่ามันยากแต่มันเป็นไปได้ตรงข้ามกันก็คือถ้าคุณคิดแบบ loser thinking หรือผู้แพ้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นไปได้แต่มันยากมัน possible แต่มัน difficult พอบอกว่าแต่มัน difficult มันก็เลยไม่ทำสำหรับวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับเรากำลังจะมี TED Club Opening นะฮะซึ่งผมคิดว่าอยากจะเชิญชวนนะฮะน้องๆที่มีไอเดียนะฮะน้องๆที่ทำเรื่อง proof of concept ไปแล้วนะครับน้องๆที่เห็นว่า product ของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ ไปเจอกับคนอื่นได้แล้วก็สามารถ collaborate กันได้ เติบโตได้ในเวลาอันสั้นแล้วพบกันที่ TED Club Opening นะครับ ครับ sportsmanship เนี่ยต้องบอกว่าแปลตรงๆเลยแหละเราคุ้นเคยกันคือความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ผมยกตัวอย่างเช่นการชกมวยการชกมวยเนี่ยมันจะมีคนที่ถูกน็อกลงไปคนที่แพ้คนที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะความมีน้ำใจเป็นนักกีฬานี่จะเห็นได้อย่างชัดมากเลยก็คือว่าคนแพ้เนี่ยถ้าเขาเป็นผู้ที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาเขาจะอุ้มคนชนะเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้คนชนะเนี่ยได้แสดงความภูมิใจของตัวเองว่าผมคือผู้ชนะและคนที่แพ้เนี่ยคนที่เขาแสดงน้ำใจนั้นเนี่ยคือเขาแสดงความน้ำใจคือชื่นชมผู้ชนะแต่ถามว่าในใจเขาเป็นยังไงในใจเขาเนี่ยเขายอมรับความพ่ายแพ้แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่มีท้อเขาจะต้องกลับมาได้อันที่สองนะครับผมยกตัวอย่างไว้ที่มวยอย่างเดิมก็ได้สมมุติว่าผู้ชนะเนี่ยคือเป็นเด็กรุ่นน้องของคนที่เขาชนะมาถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าพอเขาชนะเนี่ยเขาอาจจะก้มลงกราบนะฮะก้มลงกราบผู้ที่แพ้ในฐานะที่เขาถูกสอนมาแต่วันนี้เขาชนะผมถือว่าอันนี้คือน้ำใจนักกีฬาเป็นตัวที่ น่าสนใจมากๆ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในเรื่องของความมีวินัย น้ำใจนักกีฬานี่คือต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องวินัยเป็นอย่างสูง จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นทีมเวิร์กน้ำใจนักกีฬาจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษากฎกติกามารยาท ยกตัวอย่างกอล์ฟสักนิดหนึ่ง หากว่าเราเล่นกอล์ฟเนี่ยเราคิดว่าไม่มีใครเห็นน่ะลูกเข้าไปในป่ากอล์ฟนี่เขี่ยง่ายมากเลยนะให้ลูกมันลอยขึ้นมา แต่ว่าถ้าใครมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเขาจะไม่ขี้โกงไอ้ความขี้โกงเนี่ยมันจะสะท้อนมาถึงเรื่องของที่เราเรียกว่าคอร์รัปชันก็ต้องถือว่าตรงนี้เป็นจุดที่บ่มเพาะขึ้นมาเป็นตัวตนของความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา sportsmanship เนี่ยเป็นสิ่งที่โลกนี้ต้องการ ไม่ใช่แค่นักกีฬาต้องการ แต่คนทั้งโลกต้องการความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา เพื่อให้โลกนี้อยู่ด้วยกันได้ กฎหมายอะไรก็จะเกี่ยวข้องไม่ได้เลย ถ้าคนเราไม่มีน้ำใจนักกีฬาเขาก็จะคอยหลบคอยเลี่ยงกฎหมายตลอดเวลา ในทางกลับกันนะครับ สมมุติว่าโลกนี้เนี่ยเต็มไปด้วยคนที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬา ไม่ต้องมีกฎหมายเนี่ยยังอยู่กันได้นะ เรื่องการท้อแท้เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะฮะเป็นความรู้สึกของแต่ละคน แต่ว่าความท้อแท้นั้นเนี่ยมันต้องนำมาซึ่งพลังในการที่จะกลับมาใหม่ มีเป็นร้อยครั้งอ่ะในชีวิตเนี้ยที่แพ้แพ้แล้วแพ้อีก ถามว่าท้อไหมมีครับ แต่มันท้อในใจเท่านั้นเอง การท้อนั้นเนี่ยสะสมมามากๆเนี่ยแทนที่มันเป็นลบนะฮะมันเป็นบวก มันทำให้เรารู้สึกมุ่งมั่นนะบอกว่าเฮ้ยเราก็เคยชนะเขานี่ไม่ได้ว่าแพ้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกลับมาชนะอีกครั้งนึงมันก็มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการท้อเนี่ยมีได้แต่ว่าไม่อยากให้เอามาคิดว่าเป็นท้อแล้วจะต้องล้มเลิกไป ถ้าท้อแล้วล้มเลิกเนี่ยผมคิดว่านั้นนี่คือการยอมแพ้ความน้ำใจนักกีฬาเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือต้องมี passion to win คือเล่นกีฬาแล้วต้องมุ่งหวังชัยชนะ กีฬาต้องชนะฮะถ้าแข่งขันนี่ต้องชนะ แต่ยอมรับความพ่ายแพ้ได้ แล้วก็กลับมาชนะใหม่ได้ ผมอยากจะบอกว่าคนที่มีความฝันเนี่ยต้องพยายามเน้นเรื่องความฝันนั้นเนี่ยให้เป็นความจริงให้ได้ ทุกคนไม่เคยมีใครฝันว่าจะล้มเหลว ทุกคนจะฝันว่ามีความสำเร็จ แต่ต้องเตรียมตัวให้เจอให้ได้ว่าหากวันหนึ่งเนี่ยนะครับมันมีความล้มเหลวเกิดขึ้นเนี่ยต้องคิดเสมอให้เทียบกับกีฬาว่าเดี๋ยวการแข่งขันมันก็กลับมาใหม่ เดี๋ยวเราไปแข่งใหม่ได้ ไม่เคยมีใครแพ้อย่างเดียวครับเชื่อผม ไม่ว่าคนที่ไม่เก่งเลยนะฮะก็ยังมีคนที่มีโอกาสแพ้มาตลอดแต่ก็ยังมีโอกาสชนะ แล้วถ้าเมื่อไหร่คุณถึงวันนั้นเมื่อไหร่เนี่ยต้องถือว่าการชนะของคุณเนี่ยจะกลับมาซ้ำได้อีกเพราะว่าคุณเริ่มรู้แล้วว่าชัยชนะเป็นยังไงมาเทียบกับความพ่ายแพ้ ฝันแล้วดีครับ แต่จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมุ่งมั่นให้ความฝันนั้นเนี่ยเกิดเป็นความจริงให้ได้
ภาษาง่ายๆก็คือสกุลเงินดิจิตอลนะครับซึ่งจริงก็มีการพูดกันเยอะมาก แต่หลักๆ มันก็คือ asset ประเภทหนึ่งเป็น asset ใหม่ๆ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ข้อดีน่าจะมีอยู่เยอะ เพราะว่ามันเป็นวิธีการใหม่ในการที่คนจะเอา asset ประเภทนี้มาใช้นะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นในเรื่องของบัญชีการเงินเนี่ยจะดูว่าประเภทนี้เอาไปลงบัญชียังไงนะครับไปลง book บัญชีได้ยังไง หน้าตาอยู่ใน financial statement จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยคือสิ่งที่มันค่อนข้างจะสำคัญ คนใช้งานเองเราต้องทำความเข้าใจว่าของมันอยู่ตรงไหนเนื่องจากมันเป็นดิจิตอลเนอะมันไม่มันจับต้องไม่ได้แล้วเราจะ protect มันยังไง ความสำคัญในการลงทุนใน any cryptocurrency คือคุณต้องหาเรื่องราวของมันนะครับบางทีเขาต้องไปหา white paper ในการอ่าน อยากจะให้ดูว่าเรื่องราวของเหรียญแต่ละเหรียญมันมีที่มาที่ไปยังไง และจะมีวิธีการในการป้องกันได้อย่างไรในมุมมองของการใช้งานมากกว่า เทคโนโลยีทุกวันนี้มันเปลี่ยนเร็วมากนะครับเราปฏิเสธบล็อกเชนเทคโนโลยีไม่ได้ ยังไงเราอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันก็มาหาเรา เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ไปเรียนรู้มันหรือไม่จัดการมันผมว่าค่อนข้างที่จะอันตราย